สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็นอกเรื่องงานขุดนิดนึงนะครับ เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับผม เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นแบบตู้นอนนะครับ ตู้นอนทำไว้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่จะเอาไว้ตั้งที่ โคกหนองนานะครับ ตามไร่ตามสวนนะครับ อันนี้จะเหมาะนะครับผม ก็เป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์ยาว แปด เมตรนะครับผมกว้างมาตรฐานก็สองเมตรห้าสิบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตู้นะครับ แบบนี้เลย สีส้มเทานะครับ ตู้นี้มีห้องน้ำในตัวนะครับผม มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ พอดีว่าผม กับที่บ้านนะครับทำไว้กะว่าจะเอาไว้ใช้ในตามหน้างานเนาะ แต่ อ่ามันก็ไม่เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับลำบากนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูภายในเนาะ เป็นกระจกบานใหญ่บานหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ตรงดำๆเนี่ยเป็นประตูบานเลื่อน เดี๋ยวเอากุญแจแป๊บนะ อ่า เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บ ก็จะเป็น มืดนิดนึงนะครับ พอดีตู้เนี่ยมันอยู่ในโกดังเก็บไว้ในร่มอีกทีหนึ่ง อ่าผนังเนี่ยกุไม้ไม้อัดหมดนะครับ กุไม้อัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พื้นเป็นพื้นไม้ หลังคาก็กุเป็นฝ้าหมดแล้วนะครับ มีไฟมีอะไรพร้อมหมดเลยนะครับ งานสายไฟอาจจะต้องเก็บนิดนึงนะครับ พอดีทีแรกเราทำใช้กันเองเนาะไม่ได้กะว่าไม่ได้ขาย พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ ส่วนของเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเก็บออกให้นะครับ ถ้า ท่านใดสนใจตู้เนาะ พวกบล็อกปลั๊กไฟทำไว้ให้หมดแล้วนะครับบล็อกปลั๊กไฟ ใหม่ๆยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีทุกจุดเลยครับ ใกล้ๆมือใกล้ๆตัวเลยครับ มีตู้ไฟคัตเอาท์คัตเอาท์นะครับ สวิตช์ อ่านี่สวิตช์ไฟนะครับ ดูความยังไม่ได้ใช้นะครับ ถุงยังคุ้มอยู่เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นชักโครกนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้มีการติดตั้งพวกฝักบัวอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะลูกค้าอาจจะต้องเอาไปต่อเติมอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตู้นี้ยาว แปด เมตรนะครับ คูณ สองเมตรห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ก็เคลื่อนย้ายโดยการใส่ รถหกล้อสิบล้ออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อ่ะราคาราคาครับผมเปิดไว้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับทำให้เสร็จสรรพแบบนี้นะครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ไม่ไกลจาก บ้านผมเนาะไม่อยู่ไม่ไกลจากนครสวรรค์อย่างเงี้ยครับ ผมส่งให้ฟรีนะครับที่อยู่ไม่ไกลนะครับจากนครสวรรค์ผมส่งให้พอดีว่ามี รถเทรลเลอร์หางพื้นเรียบโรเบตแบบนี้นะครับ มันส่งได้นะครับ ท่านใดอยู่ไกลนะครับอาจจะต้องคุยกันนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า ครับผม โทรมาได้เลยครับรอรับสายอยู่ <laughs> อยากขายออกครับเพราะว่ามันเกะกะครับต้องการใช้พื้นที่โกดัง ก็ไปติดตั้งแอร์ก็เย็นเจี๊ยบเลยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ